กลับมานะคะโอ้ขอบคุณมากเลยค่ะแฟนๆเราเต็มเลย
ครับ ฮะ
คุณต้นไหนมือคุณเป็นยังไงอะถูออกอากาศเนี่ย <laughs> เห็นไหมเนี่ยเทคโนโลยีเราถูมือออกอากาศเขาก็บอกเลย
ขอบพระคุณครับ
นิตินัย
อืม
ใครที่ริ้วรอยชัด
<laughs> มันเป็นดิจิตอลครับพี่มันออกอากาศด้วยระบบ
<laughs> ใครริ้วรอย
Full เอช ดี มันก็เลยเห็นริ้วรอยบ้าง
ก็สาวใหญ่กับหนุ่มใหญ่แล้วนี่ฮะ
อื
<laughs> เอากลับมานานาชาติ
อ อ่ะนะครับมาถึง
ค่ะ
ช่วงนี้นะครับคุณผู้ชมสถานการณ์โลกเรามักจะ
ค่ะ
เริ่มจะร้อนขึ้นเรื่อยๆเมื่อวานนี้ก็มีข่าวใหญ่ก็คือเรื่องของการระเบิดรถไฟใต้ดินที่เซนต์ปีเตอร์เบิร์กที่รัสเซียส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเหตุโจมตีซีเรียด้วยแก๊สพิษครั้งใหญ่ที่สุดในรอบหกปีนะครับก็เหตุการณ์โจมตีครั้งนี้เริ่มจากเครื่องบินของกองกำลังไม่ทราบฝ่ายเนี่ยยิงจรวดโจมตีโรงพยาบาลในเมืองข่านชีคุณทางตะวันออกเฉียงเหนือของซีเรียจนทำให้มีผู้เสียชีวิตอย่างน้อยห้าสิบแปดรายในจำนวนนี้เป็นเด็กอย่างน้อยสิบเอ็ดรายนะครับก็ถือว่าเป็นการใช้แก๊สพิษครั้งเลวร้ายที่สุดหลังเกิดสงครามกลางเมืองในซีเรียเมื่อหกปีที่แล้วแม้ขณะนี้ยังไม่ระบุว่าแก๊สพิษดังกล่าวคืออะไรแต่คาดว่าจะเป็นแก๊สโซลีนที่เป็นสารพิษที่มีความแรงที่สุดแล้วก็แน่นอนครับหลายประเทศเลยทั้งที่อยู่ใน
ค่ะ ค่ะ
อี ยู นะครับก็มีอังกฤษฝรั่งเศสออกมาประณามเหตุโจมตีเหตุการณ์ในซีเรียครั้งนี้รวมถึงเรียกร้องให้ ยู เอ็น เปิดประชุมฉุกเฉินเรื่องดังกล่าวด้วยนะครับก็ทั้ง อังกฤษฝรั่งเศสรวมไปถึงที่ประชุมความมั่นคงที่สิงคโปร์ก็กล่าวเตือนว่านักรบ ไอ เอส ชาวเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่กลับจากตะวันออกกลางหลังการแตกพ่ายของ ไอ เอส และซีเรียกำลังร่วมตัวตั้งฐานใหม่ทางภาคใต้ของฟิลิปปินส์นะครับก็เป็นเรื่องที่โลกเรากำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆครับคุณอัญชลีพรครับ
ค่ะ เหตุระเบิดที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์กนั้นชัดเจนนะคะว่าเป็นระเบิดฆ่าตัวตาย
ฮะ ครับ
แล้วก็ขอให้ดูภาพนี้ค่ะเป็นภาพกล้องวงจรปิดที่ทำให้เห็นถึงตัวมือระเบิด
ฮะ
ก่อนที่จะเดินไปแล้วระเบิดฆ่าตัวตายพร้อมกับผู้คนที่ตอนนี้ตัวเลขขึ้นไปเป็นสิบสี่แล้วค่ะ
ครับ
เมื่อวานนี้ที่บอกคือสิบเอ็ดตอนนี้ขึ้นไปเป็นสิบสี่แล้ว คนนี้ชื่อว่าอักบาจอนจาริลอฟ ภาพที่เห็นเผยแพร่ทางสถานีโทรทัศน์ของรัสเซียนะคะ เขาเนี่ยกำลังเดินเข้าไปยังสถานีรถไฟใต้ดินค่ะ
อืม
แล้วก็ทางการรัสเซียก็ยืนยัน ว่ามันเป็นการระเบิดฆ่าตัวตายจริงๆแล้วอักบาจอนเนี่ยน่าจะเป็นชาวคีร์กีซที่แปลงสัญชาติเป็นรัสเซีย
ฮะ
ผู้นำรัสเซียบอกว่าเป็นการท้าทายชาวรัสเซียทั้งหมดในสิ่งที่พวกเขาทำขึ้น ตัวเลขผู้เสียชีวิต สิบสี่ คนอย่างที่ว่าแล้วก็บาดเจ็บชนิดที่ว่าต้องรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ สี่สิบเก้า คนค่ะ
ครับ
ปฏิกิริยาจากนานาชาติที่ออกมาประณามการก่อเหตุการร้ายครั้งนี้แล้วก็พร้อมจะเดินร่วมมือกันปราบปรามกลุ่มก่อการร้ายต่อไปนั้นมีไปอย่างเข้มข้นชัดเจนค่ะ
ครับ ครับนะครับ อีกเรื่องหนึ่ง ที่แคนาดาครับปรากฏว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้ววันสิ้นปีมีกัปตันเครื่องบินคนหนึ่งอยู่ที่สายการบิน Sunwing Airlines เนี่ยเขามีอาการแปลกๆลูกเรือเห็นแล้วเอ๊ะกัปตันทำไมเดินขึ้นเครื่องมันดูแปลกๆเซเซเป๋เป๋
พาร์กินสัน พาร์กินสันฉับพลัน
มันไม่ใช่อะสิกลิ่นละมุดหึงเชียว
น้ำในหูไม่เท่ากัน
ไม่ใช่อัน
บ้านหมุน
อันนี้น้ำในท้องเยอะมากน้ำสุรานะครับพูดไม่รู้เรื่องลูกเรือก็บอกเอ๊ะทำไมแปลกๆสุดท้ายกัปตันคนนี้ไปฟุบหลับอยู่ในห้องนักบินนะครับแล้วก็เอาไปตรวจเลือดหลังจากที่ถูกจับขนาดตรวจไปแล้วสองชั่วโมง
หมอบอกว่า เออ
หมอบอกว่าอ๋อไม่ได้เป็นพาร์กินสันไม่ได้เป็นน้ำในหูไม่เท่ากันหรอกน้ำเหล้าในกระแสเลือดมันสูงกว่าที่กำหนดเนี่ยถึงสามเท่า
หมอบอกว่าในเหล้าของคุณมีเลือดผสมอยู่
ในเลือดของคุณมีเหล้าไม่ใช่ในเหล้าของคุณมีเลือด <laughs> นะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้ศาลเมืองกาลการีในรัฐอัลเบอร์ตาของแคนาดาก็ตัดสินจำคุกกัปตันคนนี้ชื่อมิโลสลาฟโกรนิชอายุสามสิบเจ็ดปีเป็นชาวสโลวาเกียเป็นเวลาสองร้อยสิบเก้าวันแล้วก็ห้ามทำหน้าที่นักบินอีกหนึ่งปีหลังจากสองร้อยสิบเก้าวันในคุกแล้วครับ
ค่ะแล้วก็ไฟล์แรกที่คุณจะขึ้นบินก็ช่วยบอกหน่อยก็แล้วกันนะคะ
ว่าเองจะไปบินไฟไหนก็แล้วกันนะแต่รับรองว่า Sunwing Airlines คงไม่รับมิโลสลาฟโกรนิชแล้วล่ะครับแต่อาจจะต้องไปประมาณว่า เฮลวิงอะไร <laughs> นะครับเดี๋ยวเรากลับมาพบกับกีฬาและบันเทิงกันครับ
ค่ะ